อัปเดต HArmonyCa คืออะไรและสามารถเข้ามาช่วยเราแก้ปัญหาผิวอย่างไรได้บ้าง ใครนะคะที่เป็นสายเสริมสวยความสวยความงามปี สองพันยี่สิบห้า นี้ต้องรู้จัก HArmonyCa ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอขนมนะคะ ดรแพทย์หญิงพัชนนท์อัศววรฤทธิ์ค่ะ แพทย์ชำนาญการในเรื่องของการปรับรูปหน้ารวมถึงการดูแลผิวหนังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอจะพาทุกคนมารู้จักกันกับ HArmonyCa ค่ะ HArmonyCa คืออะไร หลายคนนะคะน่าจะเริ่มได้ยินชื่อ HArmonyCa ที่เราเรียกกันนะคะ ต้องบอกว่า HArmonyCa นะคะเป็นตัวฟิลเลอร์ที่ให้ผลในเรื่องของงานผิวด้วย งานผิวในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงการลดรอยยับเล็กๆนะคะ การให้ผิวของเราเนี่ยมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้น รวมถึงผิวเนี่ยยกกระชับดู firm มากยิ่งขึ้นค่ะ แปลว่าฉีดหนึ่งเราได้ถึงสอง ได้ในเรื่องของประโยชน์การเติมเต็มจากตัวฟิลเลอร์ด้วย รวมถึงได้ประโยชน์ในเรื่องของงานผิวด้วยค่ะ HArmonyCa ช่วยอะไรแล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะคะ ใครที่เหมาะฉีด HArmonyCa สำหรับกลุ่มคนไข้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย HArmonyCa สามารถใช้ได้ตั้งแต่กลุ่มคนไข้อายุน้อยนะคะ ไปจนถึงกลุ่มคนไข้ที่มีอายุ ทั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่ายาตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ดูที่อายุเป็นหลักค่ะ แต่เราดูที่ปัญหาคุณภาพผิวเป็นหลัก นั่นแปลว่าถ้าใครก็ตามที่หมอประเมินแล้วมีการสูญเสียความยืดหยุ่นของผิว มีรอยยับเยอะนะคะ จากการขยับของกล้ามเนื้อนะคะ เราเนี่ยสามารถพิจารณาใช้ HArmonyCa ในการปรับปรุงคุณภาพผิวได้ค่ะ หรือว่าบางท่านนะคะที่เริ่มมีปัญหากับบริเวณตรงช่วงกรอบหน้านะคะ ที่หย่อนคล้อยลง เราต้องการเพิ่มในส่วนของ volume เล็กน้อยทำให้หน้าเนี่ยอิ่มฟูขึ้น รวมถึงปรับปรุงคุณภาพผิวไปพร้อมๆกัน ก็สามารถใช้พิจารณา HArmonyCa ในการปรับปรุงคุณภาพผิวรวมถึงปรับรูปหน้าได้ค่ะ มารู้จักข้อดีและก็ข้อเสียของ HArmonyCa กันค่ะ สำหรับ HArmonyCa นี้เองนะคะ ข้อดีเลยเนี่ยแน่นอนนะคะ เราเนี่ยสามารถเห็นผลลัพธ์ได้ตั้งแต่หลังการฉีดทันทีค่ะ ก็เพราะว่าเขาออกฤทธิ์นะคะ คล้ายๆกับตัวฟิลเลอร์ ก็คือมีในเรื่องของการเติมเต็ม แล้วก็เรายังได้ประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพผิวด้วย ได้เรื่องความชุ่มชื้น ความยืดหยุ่นผิว รวมถึง lifting นะคะ เก็บกรอบหน้าได้ ดังนั้นนะคะ ประโยชน์ของ HArmonyCa เนี่ยก็จะหลากหลายมากกว่าแค่การฉีดฟิลเลอร์ตามปกติค่ะ แล้วก็ยังได้ประโยชน์ในเรื่องของงานผิวพ่วงเข้ามา แต่แน่นอนนะคะว่าข้อเสียเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะคะ หนึ่งเลยก็คืออย่างบางท่านเนี่ยพอเป็นกระบวนการการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน บางร่างกายนะคะ ก็จะตอบสนองเยอะ สามารถเกิดอาการบวมขึ้นได้ค่ะ ภายหลังการฉีด แต่ว่าอาการบวมเหล่านี้นะคะ ก็จะหายไปภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ลำดับถัดมานะคะ ที่เราอาจจะเจอได้จากการฉีดตัว HArmonyCa เนี่ยก็คือบางคนนะคะที่ผิวบางมากๆ หรือว่าเทคนิคการฉีดของหมอบางท่านที่ไม่ดี ก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเป็นก้อนได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะต้องใช้ความเชี่ยวชาญของแพทย์ หรือว่าความชำนาญของแพทย์เนี่ยเข้ามาร่วมกันเป็นศิลปะในการปรับรูปหน้าการใช้ยาอย่างเหมาะสมค่ะ การปฏิบัติตัวก่อนแล้วก็หลังการฉีด HArmonyCa นะคะสำหรับปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปการฉีด HArmonyCa เนี่ยก็ดูแลตัวเองค่อนข้างง่ายนะคะโดยก่อนทำหัตถการนะคะก็คือการงดอาหารที่มีความเสี่ยงทำให้เลือดออกง่ายนะคะเช่นกลุ่มอาหารเสริมพวกกลุ่มวิตามินซีวิตามิน E fish oil เป็นต้นนะคะหรือว่าถ้าหากใครนะคะมีใช้ยาอะไรโรคประจำตัวอะไรก็แจ้งแพทย์ผู้ทำการรักษาก่อนโดยตำแหน่งการฉีดนะคะไม่แนะนำให้มีสิวอักเสบขึ้นอยู่บริเวณนั้นนั่นเองค่ะสำหรับข้อปฏิบัติตัวภายหลังการรักษานะคะก็ดูแลค่อนข้างง่ายนะคะเช่นการงดแต่งหน้านะคะในช่วงประมาณ หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะหลังทำทันทีเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยคุณหมอจะทำการนวดนะคะในบริเวณที่ทำการรักษาให้เพื่อให้ตัวยาเนี่ยมีการกระจายแล้วก็กลืนตัวเข้าดีกับชั้นผิวของเราหลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ไม่จำเป็นที่จะต้องนวดต่อค่ะแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ตามปกตินะคะอาจจะระวังในเรื่องของแอลกอฮอล์หรือว่าของแสลงเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอาการบวมเท่านั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับตัวงานปรับปรุงคุณภาพผิวประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะคงหนีไม่พ้นแน่นอน HArmonyCa ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังเริ่มรู้สึกกังวลว่าเรามีปัญหาบริเวณช่วงกรอบหน้าต้องการลิฟต์ผิวให้ดู firm ขึ้นนะคะรวมถึงนะคะร่วมกับการเติมเต็มให้ผิวเรามีคุณภาพดีก็สามารถพิจารณาเข้ามาปรึกษาในเรื่องของการใช้ตัว HArmonyCa หรือว่าการปรับรูปหน้าด้วย HArmonyCa ได้ค่ะ